มื้อนี้จะพามากินตำบักหุ่งขนมจีนยั่วๆพี่น้อง ลวกผักบุ้ง ลวกผักบุ้งแซ่บๆมื้อนี้ นี่ค่ะ ข้าวปุ้นเหลี่ยมยุบๆพี่น้อง ข้าวปุ้นซาวเด้อพี่น้อง ซาวมาแล้วเราก็จะเอามากินกับตำบักหุ่งนะพี่น้องนะ แซ่บๆค่ะ ตำบักหุ่งเผ็ดๆมื้อนี้ บรรยากาศร้อนๆ กินตำบักหุ่งแซ่บๆพี่น้องค่ะ ข้าวปุ้นซาว ซาวน้ำปลาร้าแล้ว ซาวน้ำปลานัวๆค่ะ แล้วก็เอามากินกับตำบักหุ่งแซ่บๆ แล้วก็ผักลวกเฮาพี่น้องค่ะ แซ่บๆมื้อนี้ค่ะ ยั่วๆมื้อนี้พี่น้อง หน้าตาสีสันก็แซ่บค่ะ ยั่วๆมื้อนี้พี่น้องค่ะ แซ่บๆ นี่คือเฮาลวกมาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ลวกมาแล้วค่ะนี่ ซาวมาเรียบร้อยค่ะ ซาวฮ้อนๆพี่น้อง ข้าวปุ้นซาวฮ้อนๆแซ่บๆมื้อนี้ค่ะ มาเมนูนี่ล่ะ ตำบักหุ่งเฮา แซ่บๆเผ็ดๆนะคะเนาะ แล้วข้าวปุ้นซาวฮ้อนๆมื้อนี้ เหมือนบีบออกมาจากใหม่ๆพี่น้องค่ะ แซ่บๆยั่วๆมื้อนี้ค่ะ นี่นะพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ หน้าตาสีสันมันจะแซ่บบ่ค่ะ ยั่วๆพร้อมเสิร์ฟค่ะ พร้อมทานนะคะ แซ่บๆค่ะ